สวัสดีค่ะ ช่องตะวันรัศมีLifeStyles by สุรินทร์เราก็พาทุกคนทุกท่านนะคะ ยังอยู่ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ ก็เป็น อี พี ที่ห้านะคะทุกคนนะคะ เก็บบรรยากาศตลาดนัดผ้าไหมเลยเอาให้เต็มอิ่มเลยกันเลยนะคะ ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ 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 วันนี้ย้ายหนีน้ำเหรอคะ
มีน้ำค่ะ ชม
<laughs> มาคนเดียวเหรอลูกสาวไม่ได้มาเหรอ
ไม่มาค่ะเขาไปอบรมศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะนี่สวยนะคะ
อืม บอก
สีแบบหวานๆโอรส
อืมอันนี้เป็นผ้า
ลีลาวดี
ลีลาวดีนะคะเป็นผ้ายกดอกลีลาวดี เป็นผ้าคลุมไหล่เหรอคะ
คลุมไหล่ค่ะ
อืมพื้นเท่าไหร่คะเนี่ย
ตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งสีละพันห้าค่ะ
ผืนละพันห้านะคะ เป็นยกดอกลีลาวดีนะทุกคน นะคะ
สวยค่ะ ตัดเสื้อได้
ที่ร้านอะไรนะคือ
ร้านวานิชผ้าไหม
วานิชผ้าไหมนะคะ ทุกคนแล้วว่าเพจ วานิชเฟสวานิชผ้าไหมสุรินทร์นะคะ YouTube วานิชผ้าไหมสุรินทร์นะคะ
สวยๆค่ะ
นะคะสวยๆเลยค่ะนะคะ ทุกคน ค่ะโอเคค่ะ อันนี้ก็เป็นผ้าคลุมไหล่แล้วก็ผ้าถุงก็มีเยอะเลยนะ ทุกคนก็มาเลือกได้มากมายนะคะ ผ้าพันคอผ้าคลุมไหล่ผ้านุ่งนะคะ ลายสายน้ำมีหมดนะทุกคน นะคะ อันนี้ก็ ใครล่ะ ทำไมมันหลวมอย่างนี้เนาะ โอ้ย โอเค ลืมล็อกโทรศัพท์กับทุกคน คว่ำเลยเมื่อกี้ นะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านผ้าตัดนะคะ ผ้าตัดเสื้อนะ ร้านใหญ่นะทุกคนอยู่ตรงนี้นะ ตรวจสอบสายชาร์จนะคะ ถ้ามีปัญหา เดี๋ยวเราถ่ายก่อนดีกว่า ค่อยชาร์จนะทุกคน เดี๋ยวค่อยนั่งชาร์จสักครู่หนึ่ง อันนี้ก็คือ ร้าน เนี่ย ไปดู ตลาดนัดผ้าไหมชมบรรยากาศนะคะ อี พี ที่ห้านะคะ นี่นะคะ
อ๋อปีมวยแบบเพื่อนยังยังทิ้งกี่โมงมวยแบบเพื่อนเลย
อันนี้ผ้าไหมลายใบไม้นะทุกคน ผ้าอกไอเอโคปินนะคะ
ยังยังอยู่โมมวยแบบเพื่อน
เนี่ยนะคะ เสื้อผ้าไหม ร้านเลยนะคะ อืม อันนี้ก็จะเป็นผ้าไหมร้านท่าไอ้ บ้านสวายนะคะทุกคนหนึ่งห้าหนึ่งแล้วผ้าไหมบ้านสวายนะคะ ตลาดนัดผ้าไหมเมืองสุรินทร์รัฐสาหกิจ วิสาหกิจตลาดผ้าไหมใต้ทุนเรือนนะคะ คุณประภาอิทธิผลนะคะสามสิบสี่หมู่สองตำบลสวายอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ศูนย์ เก้า สอง เก้า แปด หก ห้า หก แปด สี่นะคะผ้าไหมอำเภอสวายเอ้ยบ้านสวายนะคะทุกคน นี่ก็จะอยู่ตรงนี้นะคะ ของกลุ่มผ้าไหมใต้ถุนเรือน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะมีลูกค้ามา เรื่อยๆเลยนะคะอันนี้ก็จะเป็นศูนย์รวมหมู่บ้านทอผ้าไหมกลุ่มวิสาหกิจตลาด ไหมใต้ถุนเรือนนะคะ เขามีชื่อชื่อก็เหมือนแต่ก่อนเขาทอผ้าอยู่ใต้ถุนบ้านเลย ใต้ถุนบ้านนะคะทุกคน ใช่ก็ต้อง
กันใต้ถุน
จ้าใช่ บ้านทรงโบราณมันจะมีใต้ถุนค่ะก็มีเป็นเอกลักษณ์ของเอกลักษณ์ของบ้านสวายนะคะแม้แต่ชื่อก็เป็นเอกลักษณ์แล้วนะคะทุกคนเพราะว่าแต่ก่อน คนโบราณเขาจะทอบ้านเป็นสองชั้นยกสูงนะคะชั้น ข้างล่างไว้ทอผ้าทำเป็นคอกควายคอกวัวก็มีนะคะคนสมัยโบราณเขาจะทำนะคะอันนี้ก็เป็นผ้าไหม อ่าของสวายสัญลักษณ์ผ้าไหมอำเภอบ้านสวายนะคะก็จะมีชายบนล่างที่เหมือนกันนะคะ ต้นสนและก็เอกลักษณ์นะคะก็จะมีหลายกลุ่ม เอ่อที่จะมารับจากบ้านสวายนะคะทุกคนนี่นะคะอันนี้สีธรรมชาติโบราณ อันนี้สีธรรมชาตินะคะจากข้างไหม ร้อยดาว ร้อยดาวเชิงช้างนะทุกคนตีนต้นสนนะคะ
ทอขั้นหางกระรอก
ทอขั้นหางกระรอกนะคะสวยเลยนะคะทุกคนเนี่ยเขาทำร้อยดาวอย่างเดียวแต่นี่เขาทำร้อยดาวเป็นลายช้างด้วยและเชิงช้างแล้วก็ลายต้นสนนะคะนี่สัญลักษณ์นะคะสวายก็จะมีบนล่างเลยนะคะทุกคนถ้าท่านไปซื้อนะคะเดี๋ยวบางบางเจ้าก็จะไม่บอก หรอกว่ามาจากไหนแต่ว่าเขาจะมีเอกลักษณ์เลยเพราะว่าน้องก็จะบอกว่าเอกลักษณ์สวายจะเป็นแบบนี้เนาะนะคะ สงสัย อันนี้แม่ซื้อป้ายพื้นหนึ่งก็ซีเมนบานสวายแหละพี่เพราะว่ามันสิมีลายแบบนี้ แต่ส่วนแล้วก็บนนะคะตรงนี้นะสวายนะคะอันนี้นะ ขายสวยนะคะทุกคนมีบ่ได้ขายเครื่องสำอางหรอบ่ลาได้นี่ อืม นะคะเขามีผ้าคลุมไหล่ผ้าพันคอเยอะมากมายเลยนะทุกคน สีเคมีสีธรรมชาติ มีลายได้ได้พระราชทานแล้วใช่ไหม ตา มีไหม ขายไปหมดแล้วนะคะทุกคนก็จะมี นกยูงใช่ไหมหนู นกยูงสีน้ำเงินใช่ไหม สีเงินสีทอง นะคะก็จะได้นะคะทุกคนก็จะได้แต่ละผืนโอ้ยยากค่ะพี่น้องยากค่ะ นะคะ ก็ถ้าได้มาปุ๊บมาวางแป๊บเดียวไปแล้วนะทุกคนก็จะได้นะคะเราจะไม่ได้เห็นนะ นะคะนานๆแวะมาดูแวะมาดูนะคะของคุณประภาอิทธิผลนะคะหรือว่าจะโทรติดต่อได้นะคะศูนย์ เก้า สอง เก้า แปด หก ห้า หก แปด สี่นะคะของพัฒนาชุมชนงานระดับโอท็อปแล้วก็อะไรอีกนะคะ มีสามสามตา พัฒนาชุมชนโอท็อปแล้วก็อะไร อืม อ๋อนะคะ ได้สามตานะทุกคนเนี่ยนี่สามล็อกหนึ่งห้าหนึ่งนะคะทุกคนหนึ่งห้าหนึ่งผ้าไหมตำบลสวายอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะโอเคนะคะน้องประภา ค่ะสุขภาพแข็งแรงนะคะโอเคค่ะ ไปเดินต่อเนี่ยผ้าไหมนะ หลายๆร้านกันเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมา
สวัสดีค่ะ
จบที่กลุ่มสตรีผ้าไหมบ้านจันดมพี่บ้านตะอ่องสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะทำมาอย่างเนาะ
สวัสดีค่ะ อ่าอันนี้เก็บริมจ้า
เซลมือ เก็บริมเหรอคะอันนี้นะคะ
เก็บริมค่ะ
อันนี้ก็คือช่างนะคะ
ค่ะทอเอง
ช่างผ้าไหมนะคะทอทอเอง
ทอเองย้อมเองทำเองค่ะ
ขายเอง ทำเอง
ค่ะ
<laughs> ต่อคำสุดท้ายนักเลงพอเลย
<laughs>
กลุ่มสตรีทอผ้าไหมบ้านจันรมตำบลตาอ่องอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
ค่ะ ค่ะ สนใจ
โทรได้นะคะสนใจโทรเลย
ค่ะ เบอร์โทรมีจ้า
เบอร์โทรมีศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า สอง ห้า เจ็ด
ค่ะ
ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า
ค่ะ
สอง ห้า เจ็ด
อันนี้เก็บริมให้นะคะ
กลุ่มสตรีทอผ้าไหมบ้านจันรมตำบลตาอ่องอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะคะสามารถที่จะสั่งซื้อได้นะคะผ้าพันคอผ้านุ่งนะคะมีให้เลือกมากมายอันนี้เป็นผ้ายกขิดนี่ทำเองไหม
ค่ะ ทำเองค่ะ
พี่นาง ทำเองยกขิดข้างล่างนั่นใช่ไหม
ค่ะ
นี่นะคะสนใจนะ
ค่ะอันนี้เป็น
จะเป็นผ้าคลุมไหล่
ค่ะอันนี้เป็นผ้า ขาวม้าโบราณแต่เรามาทำเป็นลายธงชาติค่ะ
ผ้ากำมะโบราณ ลายธงชาติยกขิดใช่ไหม
ได้ยก
เอามาเพิ่มยกขิดพื้นนี้เท่าไหร่ป้านาง
ค่ะอันนี้พันแปดร้อยจ้า
พันแปดร้อยบาทนะคะจะเพิ่มลวดลายในการยกขิดช้าง
ค่ะ <laughs>
ธงชาติ
ค่ะ
ช้างแล้วก็เป็นลายอะไรคะเนี่ยลายกระหนกเหรอคะพี่นาง
ไหนคะค่ะ
ลายกระหนกไหม
ค่ะ
โอ้โหนะทุกคนสวยมากเลยนะ
ค่ะ
เนี่ย อันนี้ไม่ไม่เหมือนกันนะคะ
ไม่เหมือนกันจ้า
คุณจะจะซื้อผ้า
การออกแบบต่างกัน
ออกแบบจะต่างกันนะทุกคนเนี่ยยกขิดจะต่างกันมาก เขาจะ อืมเสน่ห์
ค่ะ
แต่ละผืน
ค่ะเสน่ห์แต่ละพื้นไม่เหมือนกันจ้า
ไม่เหมือนกันเลยนะคะ รับรองว่าคุณ ใช้ผ้าขาวม้าที่ลวดลายไม่เหมือนกันก็ตรงเชิงนี่แหละ
<laughs> ใช่ค่ะ
นะคะเนี่ยอันนี้เป็นลายกระหนกไหมพี่นาง
ค่ะ
อันนั้นอะไรคะเหมือนกันเหรอ
เหมือนกันค่ะแต่อันนี้อัน
เหมือนกันแต่ว่าเป็นสีเหลือง
ค่ะอันนี้ใช้ดิ้นอันนี้ใช้ไหม
อ๋อ
บางค่ะบางคนก็ชอบดิ้นบางคนก็ชอบ
อ๋อเหรอคะ
ค่ะขายไปเดี๋ยวลูกนั่งเฝ้า
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้เป็นดิ้น
ค่ะอันนี้เป็นไหมจ้า
อ่าอันนี้เป็นไหมไหมเรานี่จะเป็นสีเหลืองแบบนี้เหรอคะ
อ่าอันนั้นสองพันห้าค่ะ
เท่าราคาเท่ากันไหม
เท่ากันค่ะพัน
เท่ากัน
พันแปดร้อย
พันแปดร้อยเท่ากันนะคะอันนี้จะเป็นดิ้น
ค่ะ อันนี้ราคาน่ารัก
ดิ้นนี่คืออะไรพี่นาง
ดิ้นก็คือดิ้นแท้ค่ะดิ้นทองค่ะ
ไม่ ดิ้นทองใช่ไหมคะอ๋อเหรอ
จ้า ค่ะ ดิ้นทองสำหรับทอผ้าไหมสำหรับใช้กับผ้าไหม
พี่น้องเห็นนะนี่นี่ดิ้นทองสำหรับทอผ้าไหม
จ้ะ
โดยเฉพาะเลยอ่าฮะนะคะทุกคน
<laughs>
นี่แล้วก็เป็นสอดขิด
ค่ะ
สุดยอดเลยนะคะ
อันนี้ออกมาใหม่นะคะหมดแล้วหมดเลยจ้า
ออกมาใหม่นะคะหมดแล้วหมดเลยนะคะ
จ้า
รับรองอัตราไม่เหมือนใครนะคะหมดแล้วหมดเลยมีลายธงศาสตร์พร้อมด้วยพี่น้องรักชาติไทย นะพันแปดร้อยบาทเท่านั้นนะคะ สนใจหรือว่าจะสั่งเป็นเครือได้ในราคาลดพิเศษเลย ติดต่อทางร้านได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า สอง ห้า เจ็ด ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง สอง เก้า สอง ห้า เจ็ด นะคะ ก็กลุ่มสตรีทอผ้าไหมบ้านจันรม ตำบลตาอ่องอำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์นะคะ ตลาดนัดผ้าไหมสุรินทร์นะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีLifeStyles by สุรินทร์ก็หวังยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจในการรีวิวผ้าไหมในวันนี้นะคะ สนใจผ้าไหม
แต่จะเกิน
หลากหลายลวดลายก็มาได้ที่ติดต่อกันได้เลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็คงจะขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรากดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆไปเลยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆต่อๆไปนะคะ สุขสวัสดีจงมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณป้านางด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ